สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันพระตรงกับวันเสาร์ ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็เลยมาทำบุญเวียนเทียนกันที่วัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาชมบรรยากาศการทำบุญเวียนเทียนเนื่องในวันมาวันมาฆบูชาด้วยกันครับทุกคน
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนา เป็นวันสำคัญที่จริงแล้ว ของญาติโยมไม่คิดว่ามีแค่สามวัน ไม่ใช่มีสี่วัน ใช่ไหม วันแรกคืออะไรครับวันวิสาขะ วันที่เกิดตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน วันที่สองคืออะไรครับอันสาหะ สิบห้าค่ำเดือนแปดใช่ไหมแล้ววันนี้วันมาฆะ สิบห้าค่ำเดือนสาม ที่จริงแล้วญาติโยมคงจะลืมไปอีกวันหนึ่ง คือวันอัฐมีบูชา วันที่พระเจ้านั้นทรงปรินิพพานทรงพาสเวแล้วเจ็ดมื้อ แรมแปดค่ำ เดือนหก วันที่ถวายพระเพลิง จะถามว่า วันนี้มีความสำคัญขนาดไหน ถามว่าอีกชื่อหนึ่งคือจาตุรงค์สันนิบาต มีเหตุการณ์เกิดขึ้น สี่อย่าง คือพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มา meeting มา conference กันโดยที่ไม่ต้องนัดหมาย ทั้งหมดเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป อันที่สองข้อที่สองคืออะไรครับ ล้วนแต่พระพุทธเจ้านั้นบวช ด้วยกับพระองค์เองคือเอหิภิกขุสัมปทา ข้อที่สามคืออะไรครับ พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นล้วนบรรลุอรหันต์ทั้งนั้นเลย อันที่สี่คือ แสดงโอวาทปาฏิโมกข์ main topic อันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนาคือนะครับหนึ่ง อย่าเห็นชั่ว อันที่สองทำความดี อันที่สามนี้สำคัญอย่างมาก คือนะครับทำจิตที่ขาวรอบ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงปัญหาสังคมที่วุ่นวายทุกวันนี้ก็เพราะอะไรครับเพราะโลภโกรธหลง ไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่บอกไปว่านี่คืออกุศลมูล ถามว่าที่เรามาเวียนเทียนนี่เป็นกุศลวิธี เป็นการบูชาคุณพระเจ้า เดี๋ยวญาติโยมถามว่าพระมานั่งเฉยๆใช่ไหมไม่พูดไม่จาไม่ connection ไม่ contact กับญาติโยมเลยมันเสียเรา ว่าเราไม่พูดไม่จาเลยนะ รอสักพักนะ
ครับทุกท่านเตรียมไหว้พระรับศีลครับ เตรียมกราบ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ้าวตึกนาอาจารย์เจ้าครับ สาธุมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ทีนี้ญาติโยมหันหน้าไปทางพระพุทธรูป เดี๋ยวท่านนะโมสามจบพร้อมกันแล้วทีนี้ หลังจากนั้นอาจจะมาจะพาว่าและญาติโยมก็ทำตามสวดตาม นะโมนี้พร้อมกันเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง มาฆคุณมี สัมปตา มาคะนักขเตนะ
มานะกเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโต
ยุตโต
ยุตโต
ยัตตตถาคโต
ยัตตาตถาคโต
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จาตุลังคิเก
จาตุลังคิเก
สาวกา
สาวกะ
สันนิปาเต
สันนิปาเต
โอวาทปาติโมกขัง
โอวาทาปฏิโมกขัง
อุทิสิ
อุทิส
ติถาหิ
ตถาเย
อัฏฐเตระสานิ
อัตถเตระสานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสัญเยวะ
ขีนาสวานัง
ทินาสวานัง
สัพเพเต
สัพเพเต
เอหิภิกขุ
เอหิภิกข
สัพเพหิเต
ุ สัพเพหิเต
อนามันติตาวะ
อนามันติตาวะ
ภควโต
ภะคะวะโต
สันติกัง
สันติกัง
อาคตา
อาคตา
เวรุวเน
เวรุวเน
กลันทกะนิวาเป
กลันตกะนิวาเป
มาคะปุณณมิยัง
มาคาปุณณมิยัง
วัตตมานะ
วัตมานะ
กัจฉายายะ
กัจฉายายะ
ตัสมินจา
ตัสมินจา
สันนิปาเต
สันนิปาเต
ภควตา
ภะคะวะตา
วิสุทธุโปสถัง
วิสุทโธโพสถัง
อากาสี
อากาส
อายังอัมหากัง
ี อายังอัมหากัง
ภควโต
ภะคะวะโต
เอ โกเยวะ
เยโกเยวะ
สาวกะสันนิปาโต
สาวกะสันนิปาโต
อโหสิ
อาหุสี
จาตุรังคิโก
จาตุรังคิโก
อัฏฐเตระสานิ
อัตตาเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสังเกวะ
ขีนาสวานัง
ทินาสวานัง
มยันทานิ
มยันตานิ
อิมัง
อิมัง
มาคะปุณณมี
มาคะปุณณมี
นักขตะสมยัง
นักกตาสมยัง
ตกาละ
อากาละ
สัทธิสัง
สาธิสัง
สัมปตา
สัมปตา
จิละปรินิบุตัมปี
อิลาปรินิพพุตัมปี
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
อนุสรมนา
อนุตตรมานา
อิมัสมิง
อิมาสมิง
ตัสสะภควโต
ตัสสะภะคะวะโต
สักขิภูเต
สักขีภูเต
เจติเย
เจติเย
อิเมหิ
อิเมหิ
ทีปะทูปะ
ทีปาตุปา
ปุปผาทิสักกาเลหิ
ปาติกาสกาเลหิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
ตานิจา
ตานิกา
อัฏฐเตระสานิ
อัตถเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนปันเต
ภควา
ภะคะวา
สาสาวกสังโฆ
สาสังโฆ
สุจิระปณิยพุสุจิระปณิยพุตโต
สุจิราปรินิพพุโต
คุณเนหิ
คุเนหิ
ทละมาโน
ทะละมาโน
อิเมสกาเล
อิเมสกาเล
ทุกตะปันนา
สุขตปันนา
กาลภูเต
กาลปุเต
ปฏิคันหาตุ
ปฏิกันนาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีกรตัง
หิตายะ
หิตายา
สุขายะ
สุขายา
เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี้ยก็ไปตั้งตั้งแถวระเวียนเทียนหน้าโบสถ์นะเราไปพร้อมกันพระอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะนำสวดเจริญพุทธคุณ ล้อมรอบโบสถ์เราสาม เราลงไปด้านนี้เลย ยะถาวริวหาภูราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาระอายุโนพระโนทิโร วันนาโตปฏิภาณโต โตกัสสตาสเมธาวิสุขังโสอธิกันตติ อายุกัสวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ทีกายุยาสวาวุติยัตถายังทุปปัจจติ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทิ ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ